เจ้าอันกาฬสินธุ์แม่นบ่
แม่นครับผม อันกาฬสินธุ์ครับ
อันกาฬสินธุ์ต้องเจอโจสารคาม
โอ้โห
ซอยจุข่อยกินบ่เป็นเด้ข่อยเซากินโดนเลยเด้ซอยจุอะเนี่ยข่อยกินแนวบักสมๆเนี่ย
โอ้
เอาแม่ผู้ใดกินแซ่บกว่ากันเอาแม่เอา
ผมเลยดิ
โอ้
โอ้พอแล้วครับพอแล้ว
โอ้
ครับพอแล้ว
ผู้ใดกินแซ่บกว่ากันน่ะ มาเลยเหรอ อันกาฬสินธุ์น่ะเจอกับโจสารคามเป็นไงล่ะ เอากันขี้แตกเลยยังเร็วเนี่ย
บ่ครับบ่อยากกินหลายครับผม
ย่านหยัง
ครับ สุพ่อแล้วครับว่ากินข้าวกินน้ำมาแล้วมันเลยอันนี้ <laughs> มันเลยบ่อยากเลย
กินเขากินแล้วกินเขากินน้ำว่าพอแล้ว
ยังครับ ครับ
เอาไปยังไงมายังหยังมาอยู่ก็มาพากันอยู่นี่ห้อง
ผมมานั่นแหละเพิ่นพามาล่ะเพิ่นสิมาเฮ็ดงานอหย่างเพิ่นไลฟ์สดอหย่างเพิ่นล่ะครับ
ว่า
แม่นครับ
เขาเห็นแต่เจ้ากับผู้นี้ติบิดมอไซค์อยู่นั่นน่ะ
แมนครับ แมนอีหลี
ครับแม่นครับ
บิดมอไซค์กันแล้วก็พันก็เตียเตียนแฮนด์มอไซค์เจ้านี่ติบ่
ครับแม่นครับ
คือไปแล้วเจ้าเห็นคักแท้
ต้องมา
ชอบเขาชอบ
บ่ชอบครับ
ชอบ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบแต่ว่าพี่ครับผู้กำกับ
อืม มีแผ่นเดี๋ยวนี้มีพวกนี้เนี่ย
อะไรครับ ผมบอกบ่ทันมีนัดไผครับจิ้นพี่ต้อมแล้วกับเงินก็บ่มีไผแล้ว คือมือครับบ่มีไผนัดไป
วงการดาราบอกวงการดาราบักซ่องไปหาอีกมื้อไหนบักซ่อง
ช่องบ่ครับพ่อแล้วครับ
หลวงพ่อแล้วไปได้เจอจูสารคามเลยล่ะ
อันไอ้ซ่องกับเพิ่นกับไปแล้วเอาพงไปฝากกับไปแล้วพ่อผมอยู่บ้านที่แรกพูดไปหาผมอยู่ขอนแก่นเสยหมดแล้ว
ว่า
ครับ
เจ้าอยากได้หยังอีก
พ่อแล้วครับมึงอยู่เฮียนบ่มีหยังอยากได้แล้วบัดนี้แต่ผมก็หลายแล้ว
ฮะ
FC ก็เอาขนมมาฝากก็หลายแล้วครับบ่มีหยังสิอยากได้ดอกบัดนี้
ว่า
แม่น
ยอดเลยเอาขอบคุณหลายครับ อันกาฬสินธุ์ครับกับโจสารคามขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณหลายครับ